บทนำก่อนไปดูคลิปนี้ ผมได้ร่วมมือกับออมแบงค์ทีทีใครยังไม่ได้กดติดตามออมแบงค์ทีทีโปรดตามกดติดตาม ให้เดี๋ยวเราจะสร้างโรงรถแล้วก็เกษตรกันต่อด้วย
โอเค
แล้วสู่ช่องปริพัฒน์ช่วย X แล้วก็คลิปนี้เป็นการ X กับช่องออมแบงค์ TNT ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะมาสร้างโรงรถกันนะครับ
คือไม่
สะอาดหน่อยดิ
ทุกคน ถ้าเกิดใครจะมาติดตามผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมมีแค่
ฟังมา
เดียวช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง
คือเขาไม่ค่อยลงคลิปนะเพราะเขาขี้เกียจตัดต่อแล้วมั้ง
ไม่ได้ขี้เกียจต่อ
ก็เหมือนผมไม่แหละขี้เกียจตัดต่อ คือแบบอัดเสร็จลงเลยดีกว่า ถ้าคลิปยาวมากคลิปยาวมากผมขี้เกียจตัดต่อแบบลงไปเลย
ผมเอาจริงๆผมก็อยาก
ไปเล่นใน iPad อะเรื่องมากแล้วน่ะ
ลงแบบอยู่ๆก็ลงไปเลยนะครับ แต่ปัญหา
มาหันมา
คลิปที่สองอ่ะมันมีโฆษณาไงครับก็เลยต้องตัดต่อ
ไว้ขึ้นก่อนมา
แล้วผมก็เหนื่อยไงครับ
อ๋อใช่ครับ ถ้าเกิดตัดต่อแล้วมัน
ไม่ใช่เหนื่อยหรอก
ถ้ามันมีโฆษณา มันจะเป็นการ ถ้าเขาไม่ได้จ่ายก็คือแบบ
อะไรทีนี้
เสียแผนอะ
คือแบบ
เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยเรียกแคะเลยเห็นหรือเปล่า
ก็แค่แบบมันมีโฆษณามา
บอกแล้วว่าไม่แคะ
โฆษณาเหมือนเราไปโปรโมทให้เขาโดยเขาไม่ได้เสียเขาไม่ได้จ่ายเราแต่เราไปโปรโมทให้เขาอะมันดูแบบเสียเปล่าอะ
ลอกเนี่ย
ไม่ใช่เสียเปล่านะครับผมแค่รู้สึกว่า อย่างนั้นแบบผมกลัวลิขสิทธิ์อะครับ
อันนี้เช็ดหน้าให้น่ะเช็ดหน้ามาทิ้งไว้ให้น่ะ
ลิขสิทธิ์
เมื่อเกิดไปโฆษณาไม่เป็นไรหรอกเหมือน
เฉยที่ลูก
จ่ายเหมือนแบบให้สปอนให้เขาฟรีอะ
อ้าวเจอแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่ที่ไหนอ่ะ
อะไรอะยังไม่เจอ
เนี่ย
โอเคโฆษณาไม่เป็นไร
อยู่ในถุงเธอป่ะนะดู
ก็
น่าอยู่ใน
เลย
โอเค
ถุงเธอแหละเพราะว่า
ผมก็เลยต้องไปนั่งตัดต่อ
เขตก็ไม่ได้หยิบออกมา
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ
สีม่วงอ่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วยช่วงนี้มีเรียนพิเศษบ่อยมาก
ม่วงแบบไหนแล้วลูก มีแต่เอ็มเอ็มอะไรเนี่ยเนี่ยนะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลตสี่เหลี่ยมอ่ะ
จะไม่รู้จักบางเขตไม่ต้องมาถามจ๋าเหลี่ยมเดิมไหน
ก็
อยู่เฉยๆดิ
ก็เนี่ย
ผมเผลอวางเก้าอี้
เละไปหมดน่ะ
อุ้ยไม่นะ
เมื่อวานไม่ได้ยินไปหยิบมาให้หนู
ไม่ได้ใส่ตู้เย็นเลยน่ะ
นาย เผลอทำบล็อกพังเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใส่ตู้เย็นก่อนลูก
จะใส่ดิ
ตรงไหนครับ
เอามา
เหลืออยู่
มา
คุณทำอะไรพังหรือเปล่า
มีการบอกไปใส่ด้วยนะมีนะ
มันตรงเนี้ยพังครับ ก็
ถ้าเกิด
เกษตรเราก็แอบทำไปนิดนึงแล้วแหละแต่ว่าทำไม่เป็นสุดท้ายก็ต้องยกเลิกแผน
เองไม่ใช่เหรอ ถอไม่ใช่เหรอไม่ใช่เธอถอไม่ใช่เหรอ
มีอันเดียวใช่ไหมลูก
อันเดียว
นะครับผมขอกินขนมดูตอนอัดคลิปด้วยนะ
ถ้าเกิดในช่องนี้ถ้าเกิดมีใครเป็น เพื่อนนะคะถ้าเกิดมี ใครที่แบบ ถ้าเกิดมีคนติดตามช่องของปริพัฒน์ชูช่วยถ้าเกิดมี คนที่ชื่อว่าเอื้อ อธิปัตย์อุ่นแก้วครับ ก็ขอให้ช่วยไปเล่นกับพวกเราบ่อยๆนะครับพอดี
ที่ถุงเธอที่ง่ายมากเขตถุงเขตสุดยาก
เป็นเพื่อนกันแล้ว ไม่มาเล่นกันสักที ไม่มาเล่นด้วยกันเลย
คือเมื่อวานเราก็ชวนมาแล้วเพราะนายไม่ว่างไง
ใช่ไหม
แล้วก็ชวนเอื้อมาเล่นแต่
ใช่
เอื้อเป็นอะไรไม่รู้
เอื้อไม่ไป
แล้วก็อยู่ๆก็ตัดสายไปเลย
เอื้อบอกว่า
อยู่ภาพก็ดำแล้วก็ตัดสายไปเลย
เอื้อกลับไปเรียนพิเศษ ก็คงใช่แหละ
พอลองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่แหละ
แล้วตอนสุดท้ายอยู่ๆภาพก็ดำแล้วก็ตัดแล้วก็อยู่ๆก็สายตัดถูกตัดทิ้งไปเลยอะ แล้วมันแปลกๆอันนั้นอะ
ก็ นี่แหละสาเหตุครับที่แบบอยู่แบบมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เคยมา collab ช่องกับ เพื่อนผมวินเทอร์ครับแต่ว่าก็หายตัวไปเนี่ยสาเหตุ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอากลับมา ไม่รู้ว่าจะพาเขากลับมาไหม
เช่น ช่อง TV Man ไทยหรือว่า I Love TV Man เนี่ยก็ตอนนี้นะครับก็ไม่รู้นะครับว่าเขาไปไหนแล้ว
อ่ะ แม่ให้ลูกกินข้าวอ่ะ
ไม่
ห
มะนาวอยู่นั้นน่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
แม่
ายไปหมด
ตอนนี้
แม่
แล้วครับ
จิตใจเสีย
ทำมาผัดแล้วนะไม่ได้ทำอย่างนั้นแล้วกลัวมันไม่มี
คนที่ collab หายหมดเลยแบบไม่เหลือร่องรอย
ตักข้าวให้กินแล้วเท
ไม่เหลือร่องรอย
เขาไม่ค่อยลงคลิปว่ะ
ผัดมะนาว
มะนาวเทอยู่ที่เนี่ยที่ช่วยอะ
ตอนนี้ไม่ค่อยลงคลิปแล้ว
กินสามลูกเลยอะ
ช่างเถอะ
ทุกช่องที่ผม collab เคย collab อะ
เดี๋ยวเขาก็คงมาลงคลิปเองแหละ
คือ เขาไม่ค่อยลงคลิปอะเขาแทบไม่ลงคลิปเลยด้วย นะครับ ใครอยากมาเยี่ยมเซิร์ฟก็ได้นะครับ ก็ add friend มา
ผมไม่รู้ว่าอยากให้เขามายังไงแต่ว่า ก็ไม่รู้ผมอยากให้เขาลองมาเล่นเกมนี้ด้วยเพื่อพิชิตชัยครับ
จะห้ามทำเซิร์ฟพังนะครับบอกก่อน
ใช่ ถ้าเกิดในคนดูมีเอื้อพิชิตชัยเอื้ออะไรนะ
พิชิตชัย
เอื้อพิชิตชัยเอาวะ วรศาสตร์ถ้าเกิดมีพิชิตชัยวรศาสตร์ก็ขอให้ช่วย ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ลองช่วยลงคลิปด้วยนะครับ ใครก็ได้
ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็มีไหมถ้ามีไหมครับก็ช่วยกันด้วยนะครับ
ไม่ใช่ลงคลิปสิ ใช่แบบถ้าเกิดมีไหมครับก็ลองช่วยกันด้วย
ถ้ามีไหมครับก็มาช่วยอัดคลิปกันได้เนาะ
ใช่ครับผมอยากให้คุณมาอัพคลิปมาก
เปิดยังอ่ะ
โอเค
เปิดนะอยากกินสองสามเม็ด
เมื่อไหร่พวกเราจะสร้างพวกเราเมื่อไหร่พวกเราจะเริ่มสร้างโรงเรียน
ได้ป่ะ ได้ไหม ได้หรือไม่ได้
เราขอเอาอันนี้ออกหน่อยนะ
นี่ยัง
ทิ้งหน้าเราขอ
แต่นี่ไงนี่อยากจะกิน
ทุบบล็อกตรงนี้ออกหน่อยนะ
ยังก็จะเข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
ตักแล้วอ่ะลูกอ่ะ
ก็ไม่ได้แบบ
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เอาลูกหลงหรือไงมันกินอะไรไงอ่ะ
โอเคเรียบร้อย
ลูกตักข้าวแล้วทั้งรอบนี้ก็ตักข้าวแล้วนะ
เราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราสร้างโรงรถก่อน ตึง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 
คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยพูดนะ
เพราะว่าเขาเป็นคนมีมารยาทเกินไป
ใช่ครับมีมารยาทเกินไปอ่ะ
เขาก็เลยต้องปิดไมค์เวลาพูดเสร็จนะครับ ไม่เข้าใจว่าเขามีมารยาทยังไงผมก็ไม่เข้าใจคำว่ามารยาทของเขา
มันมีมารยาทเกินไปอ่ะ วันนี้ผมจะมาทำอะไรเหรอมาทำโรงรถครับ
มาทำโรงรถ
เห็นมะนาวแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะไปทำโรงรถของพวกเราจะทำยังไงดีครับ
ก็แบบดูเราดูละลาครับแบบ luxury อ่ะ ตอนนี้จะจบทันทีถ้าเกิดเขาไปก็ตอนนี้จะจบทันทีนะคะตอนใหม่ก็จะมาพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
คือเดี๋ยวทุกคนผมจะบอกนะครับว่า GTA Real Life ผมอาจจะไม่ค่อยอัดนะเพราะว่า
มานี่นะ
ไม่ค่อยมีเวลาครับยุ่งกับงานอื่นตัดต่อ บางคลิปก็ตัดต่อค้างไว้อีก ผมไม่ค่อยผมถนัดตัดต่อครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อเนี่ย
เดี๋ยวเรามานะ
ไอ้แครอทแบบได้ยินเสียงป่ะโอ้เอา
เดี๋ยวเรามาแล้ว
โอเค
แครอทมาฝากอยากให้พี่เตยได้กินผักมีวิตามิน
เอาเฮ้ยเขาไปไหนวะ เอาเขาไปไหนแล้ววะ
เทมันพูดจาไม่ดีลูกเท
ไม่เอา ไม่เอา
มันพูดจาไม่ดีเลยอ่ะ
ไม่เอา
มีเสียใจนะเห็นดูอย่างเงี้ย
ไม่เอา เอาเขาไปค้างเลยเหรอเขาไปไหนปะเนี่ย ผมโทรหารถพยาบาลได้ไหมนะครับ ตืด ตืดสวัสดีครับมีใครปวดเจ็บไหมครับไปดูที่บ้านคนนี้นะครับไม่ใช่เขาชื่อว่าช่องออมแมนเคนทีครับช่วยตรวจสอบเบอร์ช่วยตรวจสอบเขาแล้วก็ช่วยไปตรวจสอบเบอร์เขาแล้วตาม location ไปรักษาเอาเข้ามาแล้ว อ้าวตืด
เลิกกินข้าว
อ้าวโทรหารถทางหารถพยาบาลไปแล้วครับทุกคน เอาเขาไม่เปิดไมค์เหรอ เดี๋ยวครับดูนะครับ ฮัลโหลครับตรวจครับตรวจครับ เอ้า
เออ
นี่ไงอ่ะ
เฉยๆผัก ที่ผักใส่ข้างๆอยู่เขาใส่ให้มันหอมเฉยๆ ให้ต้นหอมเขาใส่ให้หอมไง
เขาลืมปิด iPad เหรอ
ใส่ให้ข้าวหอมลูก
โอเคมาแล้ว
โอ้ก็คิดว่าไปแล้วด้วยแล้วเลยแล้วลืมปิด iPad ไม่ใช่เราโทรหารถพยาบาลไปแล้วอะ
อะไรลูก
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ
โทรหาว่ามีคนบาดเจ็บโดนแล้วก็ไม่ขยับเลย
มันตกมันตกแตกนะเนี่ยมันเต็มเลยให้กิน
ก็คือ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เอาคนนั้นตากแดด
อ๋อจะไปแล้วเหรอ
เอาคนนั้นไปตากแดดแล้วไง
ใช่ใกล้จะไปแล้วเดี๋ยว
ตอนหนึ่งก็จะจบใกล้จบแล้วครับตอนหนึ่ง
เดี๋ยวตอน ที่สองก็ใกล้จะน่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูบอกโอเคนะ
โอเคตอน
ตอนที่สองเรามา
แดดข้าสิลูก
ที่สองอาจจะมาตอนกลางคืนก็เป็นได้นะครับหรือดึกอะ
ใช่งั้นเรา
ตกแตก
บ๊ายบายก่อนนะ ลาก่อย
เอาเข้าไปแล้วครับ
เดี๋ยว ไปแล้วคือเดี๋ยวแม่เราก็เดี๋ยวจะมาแล้วจะมารับแล้ว
เออกินข้าวลูก
ทำไมอะเปิดกล้องอยู่อะ
แล้วมีแบตอีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยลูก
โอ้สวัสดี
ตอนนี้เรามาละนะ
ไปละ
งั้นบ๊ายบาย
แต่ละว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวผมต้องมาทำต่อยอดก่อนนะครับต่อยอดก่อนผมต้องต่อยอดแป๊บนึงนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาต่อยอดยังไงเขาทำได้ยังไงอะ ผมต่อยอดได้อีกคนเลยไหมเนี่ย ผมต้องต่อยอดแป๊บนึงนะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าบล็อกอะไร ถ้ามันมั่วก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะจบก็ต่อเมื่อผมทำเสร็จนะเพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้บล็อกอะไรเนาะ ไม่ใช่บล็อกเนี้ยบอกก่อน แล้วทุกคนเนาะ ผมไม่มั่นใจนะครับทุกคน แต่ตอนนี้ผมหาไม่เจอถือว่าตอนนี้จบทันทีนะครับ ผมต้องทำให้ต่อยอดแป๊บนึงนะต่อยอดจากเขา ผมต่อยอดแป๊บนึงนะ
เฮ้ยกินข้าวแล้วลูก
ผมต่อยอดก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาใช้บล็อกอะไรไว้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมรู้เลยว่าไม่ใช่บล็อกเนี้ย สำหรับตอนนี้ก็สวัสดีกว่าครับผมไปละ
กินข้าวยังเธอ